สวัสดีค่ะ สายรุ้งใจมั่นค่ะ มาเปิดร้านต้นไม้อยู่ที่ตลาด Chatuchak playground ค่ะ จะมีเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ เป็นไม้ใบเขียวสำหรับปลูกในห้องในในร่มในห้องแอร์ได้ เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยค่ะ ทำให้อากาศบริสุทธิ์เวลาเรานอนหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้แบบสูดอากาศบริสุทธิ์ ส่วนมากจะเป็นไม้ในร่มนะคะ อยู่ในร่มในห้องแอร์โดนแดดไม่ได้ การดูแลก็รดน้ำอาทิตย์ละครั้งก็พอค่ะ เวลาใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยทีหนึ่งได้สามเดือนค่ะ เป็นออสโมโคสค่ะ เม็ดสีเหลืองสำหรับไม้ในร่มโดยเฉพาะเลย มีหลายตัวนะคะ อย่างเช่นตัวนี้สระดู อยู่ในร่มในห้องแอร์ได้ทรงจะเป็นพุ่มค่ะ จะไม่บานมาก เวลาวางมุมห้องจะดูดีค่ะ ไม่เกะกะ ออยู่ในร่มอย่างเดียว โดนแดดไม่ได้ โดนแดดแล้วใบไหม้ค่ะ รดน้ำอาทิตย์ละครั้งค่ะ รดน้ำโชกโชกรดน้ำเยอะๆได้เลยค่ะ ต้นโฮปค่ะ ดูแลเหมือนเหมือนกัน อยู่ในร่มในห้องแอร์ รดน้ำอาทิตย์ละครั้ง ใส่ปุ๋ยทีนึงก็ได้ประมาณใส่ทีได้สามเดือนค่ะ เป็นออสโมโคสค่ะ ตัวนี้จะเป็นไม้ลำไรค่ะ เป็นอ่าอากาเวกค่ะ อากาเวกปากนกแก้ว จะเป็นด่างสีทองด้วย ด่างสีทอง ด่างสีเขียวค่ะดูแลง่ายไม่ยาก ดูดูดูแดดก็วันละทุกวันทุกวันวันละครั้งค่ะ อยู่ในร่มก็สองสามวันครั้งหนึ่ง ใส่ปุ๋ยออสโมโคสเหมือนกัน ใส่ทีได้สามเดือนค่ะ น้ำน้ำถ้าอยู่ในร่มนี่ประมาณสามวันหนึ่งครั้ง อยู่แดดทุกวันค่ะรดทุกวัน เฟิร์นตัวนี้เฟิร์นคอบด้า เป็นตระกูลเฟิร์นข้าหลวงอะค่ะ แต่ว่าใบใบใบเขาจะสวยกว่า อยู่อยู่ร่มลำไรเหมือนกัน ก็รดน้ำทุกวัน ไม่ชอบแดด อยู่โดนแดดตอนเช้าตอนบ่ายค่ะ โดนทั้งวันไม่ได้ แล้วก็ในร่มเลย ถ้าเปลี่ยนกระถางใบใหญ่ขึ้น ก็ลากลากเข้าไปก็จะคือจะโตจะโตขึ้นยางอินเดียค่ะยางอินเดียด่าง ก็อยู่ในร่มในห้องแอร์โดนแดดไม่ได้ เพราะว่าเป็นไม้เพาะเนื้อเยื่อค่ะ เป็นไม้เพาะเนื้อเยื่อเพาะเมล็ดรดน้ำอาทิตย์ละครั้ง ใส่ปุ๋ยก็ใส่เดือนอ่าใส่ทีได้สามได้สามเดือนค่ะสามเดือนครั้งออสโมโคสเหมือนกันกวักมรกตอยู่ในร่มในห้องแอร์ได้เหมือนกันโดนแดดลำไรได้รดน้ำสองสามวันครั้งหนึ่งค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสเหมือนกัน เป็นไม้มงคลด้วยค่ะ กวักมรกตตัวนี้เป็นไทรใบสักค่ะ เป็นไม้เพาะเนื้อเยื่อเหมือนกัน อยู่ในร่มในห้องแอร์โดนแดดไม่ได้ค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศด้วย การดูแลก็อยู่ในร่มรดน้ำอาทิตย์ละครั้ง ใส่ปุ๋ยก็เหมือนกันค่ะสามเดือนใส่ทีหนึ่งเป็นปุ๋ยออสโมโคสค่ะ อ่ามันอยู่ที่เราเปลี่ยนกระถางค่ะ ถ้าเปลี่ยนกระถางใหญ่ขึ้นรากรากไปก็คือโต ถ้าอยู่ประมาณนี้ก็คือรากเขาจะวนอยู่ข้างในเขาจะโตช้าค่ะ เป็นไม้แค่ๆไปมอนสเตล่าก็อยู่ในร่มในห้องแอร์ได้เหมือนกันค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศด้วย แล้วก็รดน้ำอาทิตย์ละครั้ง ใส่ปุ๋ยก็ออสโมโคสเหมือนกันค่ะ ชอบส่วนมากลูกค้าจะชอบตรงใบใช่ใบเป็นแฉกๆค่ะ อ่าเชิญชวนลูกค้าถ้าสนใจต้นไม้อ่าฟอกอากาศอยู่ในร่มในห้องแอร์ได้ เชิญมาเจอกันที่ Chatuchak playground นะคะ ร้านสวนลำปางสนใจมั่นค่ะ เปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ สิบโมงถึง สามทุ่มค่ะ